ในตัวขนาดนี้แหละครับ สามถึงสี่เดือน หมดอาหารไปไม่ใช่น้อย
ฝ่ามือหนึ่ง
ฝ่ามือ
กำลังพอดี
กำลังพอดีเลยพี่น้องพอดีอะไรไม่รู้ พอดีต้มพอดีแกงพอดีทำปลาเค็ม ทีแรกนึกว่ามันจะหนีมันไม่หนี จะเลี้ยงนานอย่างนี้นานกว่านี้ก็ไม่ได้ ไม่ไหว ไอ้ที่ไม่ไหวอ่ะคนซื้อหัวอาหารให้มันกินไม่ไหว ถึงคราวต้องจับก็ต้องจับ <coughs> ไม่ว่าเลี้ยงอะไรก็มีจ่าฝูงหมดนะเนาะไม่ว่าสัตว์อะไรไม่ว่าคนไม่ว่าอะไรยังมีจ่าฝูงหมดนะเนาะ
อืม
อันนี้ปล่อยคืนไป ตัวเนี้ยปล่อยคืนไปเลย นี่เหวี่ยงโคมสองติดขึ้นมาอีกอะ เออคืนไป ตัวเล็กจัด
นี่หนีที่ไหนเนี่ย
นี่หนียังไม่ได้หัวอาหารมันก็ยังไม่นั่น นี่สามตัวโลกว่ามั้งเนี่ย
ว่า
ดูดิตัวนี้ยังใหญ่เนี่ย
ใส่กำลัง
มันมีไข่ด้วยนะไม่รู้มันจะมีลูกก็เปล่าเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะ
มี
ให้ยาคุมมาเปล่า
มีอยู่นะเห็นนะ
ทีแรกว่าจะเอาลูกที่ใส่เต็มแน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง กูแกะหมดก่อนเดี๋ยวกูให้หัวอาหารเดี๋ยวมึงค่อยมากินนะหัวอาหารน่ะ หลอกจะหวานมึงอีกอะดิ <laughs> ตำบุญกลางบ้านวันนี้เย็นนี้อาจจะตกก็ไม่แน่ เอ๊ะดูในโทรศัพท์ พายุพายุพายุ ตกเย็นมาพายุหายไปไหนหมดไม่รู้ เมื่อวานลงไปเหมืองกว่าไปถึงไหนไม่รู้น่ะ ปล่อยมันก่อนเถอะ
มั่งใหญ่มั่ง
ทำปลาเค็มแผ่ออกไปแล้วเยอะเหมือนกันเนาะใหญ่เหมือนกันเนาะ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าปลาเค็มเนี่ย กรีดหลังมันออกไปเนี่ยโอ้โห
ส่วนไซส์อีก
สองฝ่ามือเลยนะนี่
เขาขายกันก็ตัวประมาณนี้เนี่ย
เนาะ
เผ่แล้วอะ
ตากแห้งๆแล้วเก็บใส่ถุงไว้เนาะหรือไม่ก็มัดห้อยไว้ อย่าให้ดีกินนานๆต้องลมควันด้วยนะ โอ้ มันก็ ใหญ่ไม่เท่ากันเนาะบางตัวก็โตบางตัวก็เล็ก
แย่งหัวอาหาร
แย่งแล้วปลา ก็เหลือไม่เท่าเก่าหรอกเออเหลือ หนึ่งในสามแล้วมั้งปล่อยสองร้อยกว่าตัวนี่ สามร้อยกว่าตัวนี่ จะเหลือถึงสองร้อยกว่านี่ อุ้ยโอ้ยเข้าตากูเลย เอาอีกสักโครมไหม ไม่มันเยอะไปไงมัน ให้มันน้อยๆลงหน่อยเบาหัวอาหารเราด้วยไง เดี๋ยวปล่อยมันหากินนะมั้ง ตอนเราผักบุ้งมาลงใหม่ๆนะโอ้โหผักบุ้งเกือบตายอ่ะ
กอด
เออหนักเข้าหนักเข้าผักบุ้งจะเต็มบ่อผักบุ้งจะเต็มบ่อซะแล้วอะ มันไม่กินซะแล้วผักบุ้งเนี่ย
เจอหัวอาหารเนาะ
เออแต่ก่อนก็กินหัวอาหาร มันเยอะเกินเดี๋ยวให้ปุ๋ยโพสต์ลงเฟซ แบ่งขายสัก สี่ห้าโล
กลัวจะไม่พอขายดิ
มีใครกินเหรอ
ขนาดทอดเหแป๊บเดียวโอ๊ยหอยขมติดมาไป
เนี่ยหอยขมลงไว้สิบกว่าโลแล้วนะมึง แหลงหน้านี่แหละงมขายเนี่ย โลหกสิบโลหกสิบ อันนี้ปล่อยมันแตกลูกแตกหลานก่อนหอยขมอะ <laughs> ไม่ขาดอาหารมั้งเพราะผักบุ้งมันเยอะ ตะไคร่น้ำมันเยอะไม่น่าขาดอาหารพวกนี้มันกินดินกินอะไรไม่ใช่เหรอหอยอะ
อืม ไถ
แต่ดินก็ต้องมีพวกตะไคร่พวกอะไรพวกนี้นะ
มันก็มี
แต่ ดินธรรมดามันก็อยู่ไม่ได้ อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวโครม